เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
หลังจากเมื่อกี้นะคะ ข้อ 28 เนาะ There are all kinds of shapes and sizes of books นะคะ เดี๋ยวขอลบนิดนึงนะ ให้ดูสะอาดกว่านี้หน่อยนะคะทุกคน On นะคะ more differently subjects นะคะ ตรงนี้ผิดแน่นอนเนาะ เราจะมาทำข้อ 29 ค่ะนะคะ more differently subject เนี่ย more differently ใช้ไม่ได้นะคะทุกคน อ่ะ มาดูกันนะคะ all kinds of shapes of sizes of books ใช่ไหมคะ on จุดๆๆนะคะ subjects นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็น preposition นะคะทุกคน prepo เนาะ on จุดๆๆ subjects นะคะ subjects เป็นคำเป็น plural noun ถูกไหมคะทุกคน เรามาดูช้อยกันค่ะ ข้อ 29 นะ choice 1นะคะ much differently นะคะ choice 2 many different นะคะ choice 3 much more different นะคะ choice 4 much more differently แล้วก็ choice 5 many more differently ข้อนี้เนี่ยเขาจะทดสอบเราเรื่องการใช้เลยคะ adjective adverb นะคะ ก็คือ different กับ differently ถูกต้องไหมทุกคน แล้วก็ much more นะคะ much ไม่ใช่ much more นะคะ much กับ many ถูกต้องไหมคะ อ่ะ ทุกคนเรามาดูกันเถอะ แล้วก็มีเพิ่มคำว่า more มาด้วยใช่ไหมคะ ทุกคนเวลามีคำว่า more เนี่ย มันแค่เพิ่มว่ามันมากกว่า มากๆนะคะ many more much more ใช้ได้เสมอเลยนะคะ แบบถ้าเราอยากเน้นย้ำนะว่าแบบเยอะกว่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ more เพิ่มไปนะ ถ้าไม่มี more ก็คือแค่บอกว่ามีเยอะแค่นั้นเอง แต่ถ้ามี more ก็คือเยอะกว่าแบบเยอะเลยนะคะ ก็คือการเพิ่มไปเฉยๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะไม่เน้นมากนะตรงนี้ทุกคน adjective adverb นะคะ เรามีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอแยกสีเนาะ ถ้าเรื่อง adjective adverb ใช้สีเขียวนะคะ ตรงนี้มี differently different different differently differently อันนี้เป็น adjective หรือ adverb ค่ะทุกคน choice แรกเป็น adverb ถูกต้องไหมเอ่ย มี ly นะคะ อันนี้เป็น adjective นะคะ อันนี้เป็น adjective อันนี้เป็น adverb เนาะ แล้วก็ adverb adverb นี่ก็คือ adjective เอาไปเติม ly นั่นเองนะ ส่วนมากนะ แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวนะคะที่เปลี่ยนรูปไปเลย หรือว่าบางตัวที่เป็นได้ทั้ง adjective adverb เนาะ แต่ว่าในที่นี้เนี่ย different กับ differently ก็คือเป็น adjective กับ adverb นั่นเองนะคะทุกคน ทีนี้เนี่ยเรารู้นะคะ adjective ขยายอะไรเอ่ย adjective ขยายคำนามถูกต้องไหมคะ หรือว่าใช้บวกกับ verb to be นะคะ verb to be บวก adjective อย่างเงี้ยได้นะคะ เช่น I am beautiful นะคะ เดี๋ยวขอเอา much many ออกไปก่อนนะ เช่น I am beautiful ตรงนี้นะคะ verb to be ถูกต้องไหมเอ่ย I am beautiful am เป็น verb to be ถูกต้องไหมคะ is am are was were เนาะ แล้วก็ใช้ beautiful ที่เป็น adjective ต่อได้เลยใช่ไหมคะ เป็นการขยายว่าฉันสวยนะคะทุกคน หรือว่า you are clever you are clever คุณฉลาดถูกต้องไหมคะ นักเรียนของคุณทุกคนนะคะ เป็นคน clever เนาะ you are clever นะคะ ใช้ได้เนาะ หรือว่าเมื่อกี้บอกว่าขยายคำนามนะคะ เช่นอะไรเอ่ย I have a beautiful house ฉันมีบ้านใช่ไหมคะ ที่บ้านที่ทำไมคะทุกคน สวยเนาะ beautiful ขยาย house สิกลับ beautiful ขยาย house นะคะ I have a beautiful house นะคะ หรือว่าเราจะพูดว่า I have อะไรดี ขยาย I have a long sleeve jacket ตรงนี้นะคะทุกคนดูนะ long sleeve jacket นะคะ ก็คือแจ็คเก็ตแขนยาวเนาะทุกคนเห็นไหม long sleeve คือแขนยาวถูกต้องไหมคะ ก็เป็น adjective เนาะขยาย jacket นะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ถ้ามันเป็น adverb นะคะ Adverb เนี่ยจะขยาย verb เนาะ เช่น she sings she sings terribly ขอโทษนะคะ เธอร้องเพลงห่วยมากนะคะ she sings terribly นะคะ terribly เนี่ยมันมาจากคำว่า terrible นะคะ ที่เป็น adjective นะคะทุกคน แต่ว่าพอเป็น adverb มันก็เติม ly นะทุกคน แป๊บนึงนะคะ terrible she sings terribly นะคะโหร้องเพลงแย่มากเลยนะคะ ก็คือขยาย verb ถูกต้องไหมเอ่ยทุกคน หรือว่า อะไรดีนะ แอนนานะคะ แอนนา แอนนา ทำอะไรดีทุกคน walk slowly นะคะ แอนนาเดินช้าๆ ถูกไหมคะ slowly นี่ก็คือขยาย walks เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยมันมี adjective กับ adverb แสดงว่าเราต้องดูว่า choice ของเราเนี่ยจะเอาไปขยายอะไรถูกต้องไหมคะ ถ้า choice ของเราเนี่ยจะเอาไปขยายคำนาม choice ก็ต้องเป็น adjective ถูกต้องไหมเอ่ย ถ้า choice ของเราจะไปขยาย verb choice ก็ต้องเลือก choice ที่เป็น adverb นั่นเอง แค่นั้นเลยทุกคนมาดูกัน ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เราเขียนไว้แล้วนะคะว่าคำที่เรามีคือ subject เป็น plural noun นะคะ แสดงว่ามันจะขยายคำนามใช่ไหมคะทุกคน การที่จะขยายคำนามต้องใช้อะไรนะคะ เมื่อกี้เพิ่งพูดไปต้องใช้ adjective ถูกต้องไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตัด choice ได้หลาย choice เลยนะคะ ตัด choice ไหนได้บ้างเอ่ยทุกคน choice 1ใช่ไหมคะ much more differently differently ใช้ไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะทุกคน มี ly มี ly ใช้ไม่ได้คุยทุกคนเหลือแค่2 choice แล้ว โอกาสถูก 50-50 แล้วนะคะตอนนี้ ทีนี้เนี่ยมีอีกเรื่องที่เราจะต้องดูใช่ไหมคะ ก็คือ many กับ more นั่นเอง จะใช้เป็นสีส้มเนาะ many กับ ไม่ใช่ many กับ more many กับ much นะคะ more เนี่ยเติมไม่เติมก็ได้นะ ถ้าเติมตรงนี้นะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนไม่ผิด grammar เนาะ แค่เป็นการเน้นย้ำความหมายเฉยๆเนาะ ทีนี้เนี่ย many กับ much นะคะ many ใช้กับอะไรทุกคน many ใช้กับคำนามนับได้ใช่ไหมคะ ที่เป็นพหูพจน์นะคะทุกคน หรือว่าที่เรียกว่า plural noun นั่นเอง โอ้โห เหมือนเฉลยเลยนะคะ แต่ถ้า much เนี่ย จะใช้กับนามนับได้นะคะ เอกพจน์ หรือว่า singular noun นะคะ หรือใช้กับนามนับไม่ได้ก็ได้นะคะทุกคน Uncountable noun นะคะ อันนี้นะคะ เช่น many อะไรดีทุกคน many many boys นะคะ ก็คือเด็กผู้ชายหลายคนใช่ไหมคะ ถ้าเป็น much เนี่ยต้องใช้กับอะไรคะ Much money อย่างนี้นะคะทุกคน I don't have much money เพราะว่า money นับเงินเนี่ยมันนับได้ก็จริงใช่ไหมคะว่ากี่บาทนะแต่ว่า เขาถือว่ามันเป็น สิ่งที่นับไม่ได้เนาะแบบ ยังไงดีนะอธิบายยังไงดี คือถ้าสมมติว่านับทุกคนจะนับเลขบนเงินว่าเป็น 1,000 บาท 2,000 บาท หรือว่าทุกคนจะนับว่ามีแบงก์กี่แบงก์เนี้ยค่ะ ถ้า จะบอกว่ามีเงินไม่เยอะนะคะ เป็นจำนวนเงินนะคะ ทุกคนแบบ 1,000 2,000 อย่างเงี้ย นับไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่า มัน คือถ้าเรามีน้อยเนี่ยมันก็ดูเหมือนจะนับได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาถือว่าเป็นนับไม่ได้ไปเลยเนี่ยไปเลยนะคะ เพราะว่าเงินเนี่ยมันเป็นนามธรรมเนาะ มันเป็นสิ่งที่เรากำหนดขึ้นมานะคะ มันไม่เหมือนจำนวนแบงค์เนาะ ถ้าจะบอกว่ามีแบงค์20 3ใบอย่างเงี้ย ถือว่านับได้นะคะ แต่อีเงิน60บาทเนี่ย มันถือว่านับไม่ได้นะคะ เพราะมันเป็นนามธรรมเนาะ มันไม่แบบสามารถจับต้องได้แบบ แล้วแบบ 1,000 ที่แท้จริงแล้วเป็นยังไงล่ะ มันจับต้องไม่ได้ถูกต้องไหมคะเงินเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้ much นะคะ หรือว่า I don't eat much food นะคะ food เนี่ยก็นับไม่ได้นะคะทุกคน อาหารเนี่ยจะมานับยังไงนะคะ นับไม่ได้เนาะ ตรงนี้ขอลบนิดนึงนะคะ นับได้กับคนไม่เกี่ยวเนาะ ขอโทษนะคะ much ใช้กับนามนับไม่ได้เนาะ เพราะว่า much กับ many เนี่ยใช้กับของที่แบบ มันมีเยอะอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันไม่ใช่กับของที่เป็นสิ่งเดียวเนาะ ขอโทษด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้นะก็คือ many boys นะคะ ก็คือเด็กผู้ชายหลายคน อันนี้ much money กับ much food เนี่ยก็คือ มีเยอะใช่ไหมคะ มีไม่ใช่มีเยอะแบบมีสมมุติแบบ I have I ถ้าบอกว่า I don't have much money เนี่ยก็คือจะมีไม่เยอะเนาะ เพราะมี not อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า I have so much food on my plate นะคะ ก็คือมีอาหารเยอะมากเลยเนาะบนจานของฉันนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราต้องมาดูนะคะว่าคำนามใช่ไหมคะ ที่เราจะไปขยายเนี่ย เราใช้ different ไปแล้วถูกต้องไหมคะ ก็คือจะไปขยายคำนาม เป็น many different หรือ much different คะ มันนับได้หรือนับไม่ได้เอ่ย books เนี่ย เอ้ย subject ขอโทษนะคะ subjects มัน นับได้ถูกต้องไหมคะ วิชาเนาะ many subjects plural noun นะคะ ดูตรงนี้นะ plural noun เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงมันก็ต้องใช้ many นะคะ เรียบร้อยนะคะ ข้อนี้ตอบ choice 2 นะทุกคน many different นะคะ choice 3 เนี่ย much ตัดไปเลยนะ เพราะว่า subject มันก็เติม s อยู่อะค่ะทุกคน ถ้าอะไรก็ตามที่เติม s ได้นะคะ ก็จะนับได้นะคะทุกคน เห็นไหมว่า money กับ food อย่างเงี้ยไม่เติม s เลยนะคะ เพราะว่าของที่นับไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่เติม s อยู่แล้วนะ boys เนี่ยนับได้นะคะ subjects นับได้นะ เติม s นะคะ แสดงว่าเป็น plural เนาะ ก็เรียบร้อยนะคะ ข้อ 29 นะคะ ตอบ 2 นะคะ many different นะ ตัด e more different นี่ออกไปเลยนะคะ ต้องเป็น many ใช่ไหมคะ different เรียบร้อยค่ะ ข้อ 29 ตอบ choice 2 ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำนู่นทำนี่อยู่ก็ฟังความรู้ไปเพลินๆแบบซึมซับได้นะคะ